คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรปรึกษาผู้ใหญ่ที่เล่นการพนันนะครับ ดีชั่วรู้หมด แต่อดไม่ได้
กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นดูไบสายบาร์แล้วก็วัยรุ่นดูไบสายสล็อตด้วยฮะ วันนี้ฮะบังจะพามาวิเคราะห์ก่อนเกมนะครับผม ฟุตฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะ เราไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่าผมแมนซิตี้พบกับ อาร์เบไลป์ซิกนะฮะ อ่า นัดนี้นะครับผมเป็นเตะในบ้านของแมนซิตี้นะครับผม นัดที่แล้วนะแมนซิตี้ <coughs> ไปเสมอมา ที่ไลป์ซิกหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผม นัดนี้นะฮะบังบอกได้เลยว่านะฮะสถิติเคยเจอกันนะ สถิติเคยเจอกันนะครับผมนี่ครับ ในบ้าน แมนซิตี้ไลป์ซิกไม่เคยรอดนะฮะ วันนี้นะครับผมเอาไปเลยนะฮะหนึ่งคู่แรกนะครับผม แมนซิตี้ กดราคาลูกควบหรือลูกครึ่งก็ได้นะหาดูค่าน้ำดีๆนะครับผมวันนี้แมนซิตี้รอลุ้นเม็ดสองแน่นอนนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับผมอ่า อย่าลืมนะใครที่สนใจ ใครที่ยังไม่มีเว็บดีๆเล่นค่ายดีๆเล่นนะครับผม เข้าไปที่ ไลน์ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแอด มีแอดนำหน้าแล้วก็แอดเบ็ด เอ ที บี อี ที เก้าเก้า แค่นี้ง่ายๆเลยนะครับผมหรืออีกหนึ่งช่องทางพิมพ์ไปที่ Google ได้เลยว่า แอดเบ็ด เก้าเก้า เอ ที บี อี ที เก้าเก้า ใน Google ขึ้นเว็บอันดับหนึ่งเลยนะใครที่กำลังมองหาค่ายดีๆเว็บดีๆเล่นอยู่นะจัดมาได้เลยนะครับผม ไปครับไปดูคู่ที่สองกันต่อนะเป็นทางด้านของ ปอร์โต้นะครับผม ทีมมาจากโปรตุเกสนะแล้วก็อินเตอร์มิลานทีมมาจากอิตาลีนะ <coughs> คู่นี้นะครับผม นัดที่แล้วนะอินเตอร์ชนะในบ้านมา หนึ่งศูนย์ นะ นัดนี้บางก็ยังเชื่อใจสเปอร์เอ้ยก็ยังเชื่อใจอินเตอร์มิลานอยู่นะฮะสเปอร์มาไงโอ้โหปอร์โต้อินเตอร์อ่ะนัดนี้ก็ยังเชื่อใจอินเตอร์มิลานอยู่นะราคาเสมอเล่นได้นะครับผมนัดนี้นะ หรือว่าจะเล่นคู่นี้หรือว่า จะเล่นสกอร์ต่ำก็ได้นะเราไปดูผลงานการเจอกันครั้งล่าสุดนะฮะ อินเตอร์ชนะมาหนึ่งศูนย์นอกบ้านอินเตอร์ ดูในรูปเกมและอินเตอร์ดีกว่าเยอะนะครับผมอ่าศักยภาพทีมตัวดีกว่าอะไรกว่านะ พอๆกับแมนซิตี้เลยนะในค่ำคืนนี้นะคืนนี้ให้อินเตอร์ไปกับอินเตอร์ไปหนึ่งคู่นะอ่าอินเตอร์อีกหนึ่งคู่นะ สวยๆไปเลยนะ ส่วนแชมเปี้ยนชิพ แชมเปี้ยนชิพนะครับผมแชมเปี้ยนชิพ แชมเปี้ยนชิพให้ไปอีกหนึ่งคู่แล้วกัน ให้เจ้าบ้านก่อนเลยนะครับแชมเปี้ยนชิพมีมินวอลหนึ่งคู่นะเจอสวอนซีซิตี้นะเอามินวอลไปก่อนเลยครับอีกหนึ่งคู่ ถือว่าเป็นคู่แถมแล้วนะครับผมอ่ามินวอลนะเดี๋ยวจะคัดในบ้านให้อีกหนึ่งตัวนะครับผมอ่าในบ้านอีกหนึ่งตัวครับมิดเดิลโบรอบดึกครับตีสามครับนี่ฮะคู่เนี้ยมิดเดิลโบมิลวอลอินเตอร์แมนซิตี้ครับ มาตามมาสวนกันได้ใครไม่ชอบก็ใครไม่ชอบก็สวนใครชอบก็ตามนะ ดูเพื่อความสนุกดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมอ่า อย่าลืมนะอีกหนึ่งอย่างเลยที่บังลืมบอกนะใครที่ชอบเล่นบาร์บอลหวยสล็อตชอบลุ้นโชคชอบเสี่ยงดวง มีพี่ป้านะอามาถูกทางแล้วครับผมสามตัวบาทเก้าร้อย สองตัวบาทละเก้าสิบนะฮะ อย่าลืมนะบังฝากไว้ด้วยนะครับผมและอย่าลืมนะฝากช่องทาง YouTube บังรอนพาบวก Return วี สอง ด้วยนะครับผม บังก็ทำคลิปดีๆทัศนะดีๆให้ทุกคนได้ ศึกษาให้ทุกคนได้มีแนวทางในการเล่นนะฮะ เล่นอย่างมีสติอย่าประมาทนะได้รู้จักเลิกเสียรู้จักพอนะ เอาเป็นว่าบังก็บังก็ฝาก ช่องทาง YouTube บังรอนพาบวก Return วี สอง และเพจ Facebook บังรอนพาบวกไว้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เดี๋ยวบังจะเอาทีเด็ดฟุตบอลมาให้เหมือนเดิมนะ หนึ่งแมนซิตี้กดไปได้เลยครับผมรอลุ้นเม็ดสอง อินเตอร์ไม่เสมอก็เจ้าเล่นราคาเสมอได้เลยมีวอลอยู่ต่อสบายแน่นอนมิดเดิลโบอยู่ต่อสบายแน่นอนเอาเป็นว่าสำหรับค่ำคืนนี้ เฮงๆรวยๆไปทุกคนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีนะครับผม